อ้าวมีควายหลงฝูงด้วย
อยู่อยู่ตั้งแต่เล็ก
<laughs> โอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับหัวไร่ปลายนา Channel เกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่กันที่คอกวัวของเฮียฮั้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เราอยู่กับพี่ศรีผู้ดูแลวัวคอกนี้ค่ะ มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
อืม
แบบมันต้องรักจริงๆเนาะถึงจะอยู่ได้อะ
ใช่
อุ๊ยยายชาโลเล่ <laughs> ยายชาโลเล่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เขาเหรอคะหูใหญ่เนาะ
อืมลูกร้อยถ้าลูกร้อยเลยเนี่ยอยู่ตะกี้เนี่ยเอาสีเทาไปให้เขาตัวหนึ่ง กำลังหัดทับลูกร้อยนะเอามาจากนู่นนะเอามาจากขอนแก่นท่าพระหน่อย
อืม จ้ะ วิตัวชาโลเล่หนูเพิ่งเคยเห็นชาโลเล่ตัวใหญ่นะพี่ปกติชาโลเล่มันตัวน้อยมาก
ใช่อันนี้มันเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ดังเลยพี่ก็มากินอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ
ใคร
พี่อะค่ะอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ดูอีกที่นึง
อ๋อ เขาล้อมลวดไหมเนี่ย
ล้อมตอนเช้าตอนเช้าก็มานี่ตอนเย็นก็กลับไปนอนนู่น
อืม
ตอนเช้าก็มาช่วยเขาอยู่นี่
โอ้ เขาให้เงินเดือนแพงไหมพี่
ไม่แพงหรอกแต่เขาให้พิเศษเยอะให้เรื่อย
อืม แบบให้เราขายได้อย่างเงี้ยเหรอแต่เขายังไม่ปล่อยหรอกเนาะหนูว่า
อ่า เขาไม่ขายแล้วตามนี้มันจะต่ำกว่านี้แต่มันไม่ยาวอย่างนี้
พี่ที่นี่มีลำปีมั้งไหมเนี่ย
มันก็เป็นมั่งเหมือนกันมั้งเห็นมันเป็นเป็นหลายตัวอยู่แต่มันก็หายหมดแล้ว
อืม อุ้ยไอตัวนั้นมันมันทับ
อ่าครับครับ พ่อพันธุ์ตัวนั้นก็เรียบร้อยนั่นแหละ
พี่มีพ่อพันธุ์หลายตัวไหมคะในเนี้ย
แกเอาไปไว้ทั่ว ไว้ฝูงละตัวละตัวอยู่กับเจ้านี้ก็มีเจ้าที่มาเข็น
อ๋อเขาเป็นเป็นคนรับจ้างเลี้ยงด้วยกันหมดเลยเนาะพี่
เขาเขาเขาแยกเอาไปไอ้นั่นไงเอาไปอะไรล่ะ
อืม
ไปอืมไปเลี้ยงแบ่งเลี้ยงแบ่งครึ่ง ศรีสะเกษอยู่อำเภอใด
อำเภอเมืองจะอยู่คูซอด
อ๋อ ผมไปทั่วเนี่ยเมื่อก่อนไปถึงนู่นอะไรนครพนมไปหนองคงหนองคาย
อืม วิ่งรถเนี่ยค่ะวิ่งซื้อขายเป็นวิ่งวัว
วิ่งวัวนี่ ที่ลพบุรีไม่รู้จักฟาร์มใครด้วย
เพิ่งเริ่มเลี้ยงจ้ะพี่ <laughs> อ่า
ข้าหลวงเกษตรฟาร์ม
ค่ะ
ที่คนเป็นคนทำอยู่นั่น
พี่ผสมเองไหม
ไม่ได้ผสม
อืม
หมอผสมแต่ก็ พวกอย่างนี้รักษาไม่หายแล้วปล่อยทิ้งเลยเราเลี้ยงให้มันอ้วนอย่างเดียวแล้วก็เอา
อืม ขุนเนาะ
ขุนขายแต่สำคัญเราซื้อมาแพงทีตัวละเป็นแสนเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่ดิพี่
ซื้อวัวอย่าไปซื้อวัวลูกหลายตัวพวกวัว วัวสวยๆอ่ะถ้าลูกหลายตัวแล้วมันจะเป็นวัวที่เสียมาแล้วที่เขา ออกลูกตัวนี้ลูกติดไปอย่างเงี้ยนึกออกไหม
จ้ะ
ทีนี้ตัวหลังมากระทับไม่ติดอะไรไม่ติดแล้วก็เสียความรู้สึก
มีรอบสอง
ต้องทับไอ้นั่นเราต้องหา
หาพ่อแล้วเนาะ
พ่อพันธุ์ทับจริงดูอีกสักเที่ยวนึง
อืม
ถ้าว่ามันติดปั๊บทีนี้เพราะ ว่าเราก็ไม่ได้ขาดทุนมากหรือเราจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ที่ไปซื้อถึงอุบลบางทีอะไป
ไปซื้อมาเหรอพี่อืม
อืม
อืม
แถวบ้านเราเยอะวัวน่ะ
ลพบุรีเหรอ
อ่าวัวพวกหัวโล้นๆน่ะ
หนูเพิ่งเข้าวงการจ้ะพี่เขาจะออกกันหมดแล้วมั้งน่ะ
อืม
<laughs>
แต่เราก็น่าก็น่าซื้อเลี้ยงตอนเนี้ยเพราะว่าวัวมันจะถูกหน่อย
เราหนูคิดแค่ว่าเหมือนแบบปีนึงเนาะถ้าสมมุติมันออกลูกตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนฝากธนาคารเราก็ขายได้แล้ว
ใช่ถูกถูกถูก
ยังไงโอกาสมันเลี้ยงง่ายๆเนาะพี่ปล่อยไปอย่างเงี้ยมันกินหญ้าไง
ใช่ถ้ามีถ้ามีที่เลี้ยงก็น่าน่าทำ
ที่นี่นะแถวบ้านหนูเขาเลี้ยงปล่อยไล่ทุ่งกัน
อ่าใช่ อยู่บ้านก็เหมือนกันอยู่ลพบุรีไล่ทุ่งทั้งนั้น
ไม่ พี่คะอันนั้นมันมีไฟไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อืม
เดี๋ยวที่จะปล่อยออกไปเลี้ยงอยู่หลังบ้านนี่
อ๋อจะปล่อยไปทางนู้นเลยเหรอคะ
พอล้อมลวดไว้หมด
อ๋อ ล้อมไฟด้วยป่ะหรือว่าไม่ไม่มีไฟ
อืมไม่มี มันมีแผงอย่างเงี้ยล้อมไว้
โอ้ แต่มันกลัวเหรอหนู
มันก็กลัวมันมุ่นไม่ได้มันก็ไปไม่ได้
อืม เยอะมากเลยเนาะพี่ หน้ากี่ตัวนะคะเนี่ยในเนี้ย
น่าจะร้อยกว่าแล้วมั้งตอนนั้นมันเก้าสิบเดี๋ยวนี้มันออกลูกออกอะไรมันเต็ม
อืม พี่มาเลี้ยงนานยังคะที่เนี่ยมานานยัง
มาดูแลให้แก พรุ่งนี้ครบสี่เดือน
โอ้ แต่ประสบการณ์นานแล้วที่เลี้ยง
ครับ เมื่อก่อนเล่นหูยาวไงกับพวกไอ้สสเมื่อก่อนไปนอนอยู่กับสสชีวิตนี่แหละ อยู่ตะการพืชผล
<laughs> อ๋อแต่การพืชผลที่อุบล ไปอยู่นู่นเลยเหรอ อืม
ไอ้บอยบนพี่ก็เป็นคนเลี้ยงอยู่เมื่อก่อน พวกหมอรัฐ บอยบนพวกไอ้ทองดีพวกอะไร
และอันที่เขาเอามาไว้ในคอกนี่แยกทำไมเหรอคะพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ลูกออกลูกแล้วก็ลูกตายอะไรเผื่อไม่นั่นเราเก็บเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วเนี่ยปล่อยวันนี้แหละ
อ๋อ ลูกเขาตายเหรอคะเนี่ย
ตายไปแล้ว
อืม
ไม่สบายถูกฝน
อืม ส่วนใหญ่เลี้ยงปล่อยแต่ว่าถ้าเกิดออกลูกอะไรก็มาไว้ในคอกเนาะ
ครับให้มันแข็งแรงกันถึงปล่อย
มีทั้งวัวทั้งควายเลย มันผสมข้ามพันธุ์กันบ้างไหมคะพี่เนี่ยมีชาโลเล่อยู่ในบราห์มันด้วย
แต่ไม่ใช่ครับที่แรกว่าจะมาทำไงทีนี้มันถ้าลูกออกมาแล้วมันจะเป็นแบบคล้ายๆมันไม่ทนแดดทนอะไร สู้บะมันเราไม่ได้
อืม
บะมันเราจะแข็งแรงกว่า
มันเยอะมากเลย ควายก็เยอะมากเลยค่ะพี่
ควายร้อยกับร้อยห้าสิบตัวแล้วมั้ง
ร้อยห้าสิบตัวเลยเนาะ อืม มาเลย มาเลย <laughs> ทุกคนคะนี่พี่เขาจะเอาวัวไปเลี้ยงข้างหลังนะคะ เป็นทุ่งหญ้านะคะนี่ นี่ หนูอยู่
ยืนข้างบนเนี่ย
เอาได้ค่ะ
อ่ะอ่ะเออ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 มามาเร็วเร็ว
โอ้
มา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 มันไม่กล้าข้ามน้ำไม่ใช่มันไม่กล้าข้ามน้ำนะมันข้ามน้ำ
มันกลัวหนูหรือเปล่า อ๋อ
มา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 
ว้าว
ก็ออกมาทีละตัวสองตัวไปไปไปเลยไปเลย
อ้าว มีควายหลงฝูงด้วย
อยู่อยู่ตั้งแต่เล็ก
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เขาอยู่กับวัวตั้งแต่เล็กเขาก็เลยไม่ไปนู่นเลย
โอ้ กลมกลืนกัน นี่นี่ โอ้ โอ้
อืม
ลูกน้อยก็เยอะนะคะพี่
อ่า
อืม พี่ก็เอาออกเวลานี้ทุกวันเลยเหรอคะ
บางทีนู้นบ่ายสองนู่น
เออ แต่หนูแวะมาหาอีกนะ
เออมาเที่ยวเล่น
<laughs>
เผื่อเจอ วัวสวยๆ ให้
ค่าน้ำมันก็แพงเหลือเกินช่วงนี้ ใครที่ส่งให้ฟรีนี่โหสุดยอดเลยสมัยนี้นะแต่ส่วนใหญ่ก็ฟรีร้อยกิโล
จากนี่ไปกิโลจากที่จากนี่ไปศรีสะเกษ
เจ็ดแปดร้อยค่ะพี่ อุ๊ยอุ๊ยลูกน้อย
จากนี่ไปบ้านพี่ก็ร้อยห้าสิบโลแล้วนะ
ที่ลพบุรีก็มีหลาย มีหลายฟาร์มนะ นู่น พี่คะตรงนี้เป็นที่ของของเฮียแกหรือ
นี่แกทำเขาให้เข้าแล้วมั้งเลยจะยังไงเนาะตรงเนี้ย
อืม
ก็ไม่ค่อยรู้ เจ็บขา
อันนั้นแม่กับลูกเหรอคะ
ไม่ใช่
อ้าว
แม่เข้าไปแล้ว
อ๋อโดน
มันเจ็บ
ขายไป
แม่เขาเดินออกหน้าไปแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวนี้เจ็บขา
อ๋อเขาก็ไปกินหญ้าทางนู้นเลยเดินไปทั่ว
นี่แหละกินอยู่แล้วนี่แหละ
อืม
เพราะว่าปิดไว้แล้วมันออกไม่ได้
อย่างควายก็อยู่ในนี้ตลอดไม่ได้เอาออกนะ
ไม่ใช่ควายเดี๋ยวก็ปล่อยออกไปลงบึง
โอ้
บึงตรง
บึงทางนู้นเหรอคะหรือว่าบึงแค่นี้
ท้ายบึงอะ
อ๋อ
ท้ายที่ที่ที่พี่อยู่อะ
อ๋อ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหัวไร่ไปนาชาแนล ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคลิปนี้ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ